จะเข้าสู่การทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งตอนนี้บนเวทีนะคะ ก็มีท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะ ดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ ดรอุตตมะสาวนายน และดรพิเชษฐ์ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งทั้งสามท่านค่ะ ก็พร้อมแล้วนะคะที่จะร่วมทำพิธีเปิดเดี๋ยวเราจะเริ่มนับใช่ไหมคะ
ครับผม ได้ครับ In just a few moments, we will be counting down to mark the official grand opening of StartupThailand and Digital Thailand twenty sixteen regional event. และตอนนี้นะครับทุกท่านก็พร้อมแล้ว ผมขออนุญาตเริ่มนับถอยหลังเพื่อส่งสัญญาณครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เชิญครับ
และนี่แหละค่ะก็คือสัญญาณของการเปิดงาน StartupThailand and Digital Thailand ในระดับภูมิภาคนะคะ ซึ่งเริ่มต้นที่ภาคเหนือเป็นที่แรกที่จังหวัด Chiang Mai แห่งนี้ณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัด Chiang Mai ค่ะ ก็ตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมค่ะ
ครับผมเอาละครับณภาพแรกก็คือภาพนี้นะครับบนเวทีครับท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านนะครับเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนถ่ายภาพได้เลยครับแน่นอนนะครับเน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับงาน StartupThailand and Digital Thailand ภาคเหนือครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ถึง เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ Chiang Mai CMECC จังหวัด Chiang Mai ครับซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศนะครับ
เอาละค่ะ ขอบพระคุณทั้งสามท่านนะคะ และลำดับต่อไปค่ะ ต้องขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะ คณะผู้บริหารนะคะ
ครับ And for our next photo session, would like to invite the following high-ranking government officials on stage to join for the second photo session. ในลำดับแรกนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ ดรพันศักดิ์สิริรัชตพงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับ
ค่ะและขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์สุธรรมอยู่ในธรรมนะคะ ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ
ท่านรองศาสตราจารย์ดรวีรพงษ์แพรสุวรรณท่านปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์ครับ
และเรียนเชิญคุณชุติมาบุญยประพัฒน์ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
คุณมาลีวงศาโรจน์ท่านรองปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะ ขอเรียนเชิญคุณกฤษธนาวนิชท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด Chiang Mai ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันกับท่านและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ค่ะ
ก็คือ photo session photo ที่สองนะครับเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนเก็บภาพกันได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งครับงานของเราจัดขึ้นเพื่อยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศนะครับผ่านการสร้างโอกาสการพัฒนาธุรกิจใหม่สร้างโอกาสทางการค้าแล้วก็การเกิดเติบโตให้แก่วิสาหกิจเริ่มต้นนะครับรวมทั้งการนำเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยมาใช้ประโยชน์ทางธุรกิจเพื่อเชื่อมโยงประเทศไทยกับ
ค่ะ มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ นอกจากที่บริเวณห้องจัดงานแห่งนี้นะคะ ยังมีเวทีประชุมสัมมนาอีกมากมายจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านซึ่งล้วนแล้วแต่น่าสนใจทั้งสิ้นค่ะ
ยกแล้วก็ท่านรัฐมนตรีอยู่บนเวทีก่อนนะครับ
ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ งานนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งอีกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับผู้ที่สนับสนุนหลักการจัดงาน
ครับผม
Startup Thailand and Digital Thailand ระดับภูมิภาคนะคะ ขอเรียนเชิญผู้สนับสนุนหลักนะคะ อันได้แก่ Advanced Info Service Public Company Limited
Bangkok Bank Public Company Limited
Government Saving Bank
Huawei Technologies Thailand Company Limited
กสิกร Bank Public Company Limited
Total Access Communication Public Company Limited
True Corporation Public Company Limited
กรุงไทย Bank Public Company Limited
and Small and Medium Enterprise Development Bank of Thailand upon the stage and take the photo session.
Of course, this is the third photo session of the day, including the representatives from our major sponsors of the following organizations, the organizations that we just mentioned.
ในงานวันนี้เนี่ยนะคะ ยังมีกิจกรรมอีกมากมายในช่วงบ่ายนะคะ ที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปเข้าร่วมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวไปดูตามบูธต่างๆได้นะคะเอาละค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ ขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักนะคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ ขอกราบขอบ